สำหรับสาวๆ blackpink แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นวงนางแบบที่แท้ทรูค่ะ เพราะว่าขึ้นปกนิตยสารนะคะ กันเป็นว่าเล่นจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ปีปีหนึ่งเนี่ยหลายสิบเล่มมากนะ เรียกว่างานถ่ายแบบเนี่ยแทบจะเป็นงานหลักนะคะ ส่วนร้องเพลงนี่ก็เป็นงานอดิเรกไปซะแล้วอะค่ะ แฟนๆนะคะ เสียเงินกับนิตยสารนั้นเยอะมากนะคะ อย่างอันนี้ค่ะก็เป็น Vogue เกาหลีนะคะ ที่สาวโรเซ่ค่ะไปขึ้นปกเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เน้นเป็นภาพขาวดำค่ะส่วนของสาวลิซ่านะคะ ที่เป็นที่ฮือฮาค่ะ ก็กับ นิตยสารนะคะ Vogue Japan ค่ะ ที่คนนี้ต้องบอกว่าภาพสวยมากๆ แล้วก็งานเด่นกระแทกตากระแทกใจนะ ฝรั่งหลายคนเลยค่ะ ถูกตาถูกใจในวงการแฟชั่นเขามากๆเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณแอนนาเดโลรุโซค่ะ ซึ่งก็เป็นบรรณาธิการข่าวนะคะ นักข่าวแฟชั่นชาวอิตาลีค่ะ ก็ยังมีการนำภาพของน้องลิซ่านะคะ ที่ไปขึ้นปกเนี่ยค่ะ ไปโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทให้ด้วยค่ะ แสดงว่าถูกใจมากๆนะ เห็นเธอมีขึ้นแคปชั่นเป็นรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ ซึ่ง ปกติเนี่ยเธอเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วนะ เป็นตัวแม่เลยนะคะ แต่ว่าเธอนั้นไม่อินกับ K-POP เลยนะคะ ไปไล่ดูตามโพสต์เก่าๆของเธอค่ะ ไม่เคยมีใครนะคะชาวเอเชียเนี่ยไปอยู่ในนั้นเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ พอมาเป็นปก Vogue Japan อันนี้ค่ะ ถูกใจเธอมากๆนะ เธอไปช่วยโพสต์ลงในIG ของเธอด้วยนะคะ และก็ล่าสุดค่ะ ก็มีระดับผู้บริหารนะคะ ซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มผู้บริหารบริษัท Estee Lauder นะคะ ก็คือคุณ John Demsey ค่ะ ก็มีการนำภาพปกของน้องลิซ่านะ ไปโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการแท็กถึงน้องลิซ่าด้วยค่ะ โห อันนี้ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะ เขาถึงได้ชอบนะคะ แล้วก็เอาไปลงให้ด้วยตัวเองค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ โพสต์เก่าๆของเขาไม่ได้เคยเกี่ยวอะไรกับ K-POP หรือว่าคนเอเชียเลยนะ แต่คราวนี้ค่ะต้องถูกใจมากๆจริงๆค่ะ ถึงไปลงให้นะคะ แบบนี้เรียกว่า ผู้ใหญ่นะ อุปถัมภ์ค้ำชูจริงๆเลยนะ ถูกตาถูกใจนะคะ ก็ไปช่วยโปรโมทให้แบบฟรีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนสาวเจนนี่นะคะ เห็นว่ากำลังจะไปขึ้นปกให้กับนิตยสาร Harper Bazaar Japan ด้วยเหมือนกันนะคะ เห็นเขาว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ 20 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ คือตัวอย่างภาพมันยังไม่มีอะค่ะ แต่ว่ามีการโปรโมทว่าจะวางขายแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวนะคะ เก็บเงินกันแต่เนิ่นๆแล้วกันค่ะ เพราะว่ามีนิตยสารนะคะออกมาให้เราได้ซื้อกันแบบถี่ๆมากจริงๆค่ะแอดก็ออกมาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ เห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อย่างคุณ John Demsey นะคะ ซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มบริหาร Estee Lauder นะคะ เขาแบบว่าชื่นชอบน้องลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ก็เลยเอามาฝากแล้วกันค่ะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า